อิ่มเอมอะค่ะ มันเติมเต็มมากขึ้น เหมือนเหมือนเรามาดูลูกอะค่ะ เหมือนแบบมันมีความแบบภูมิใจอยู่ในนั้น
รู้สึกใจฟูค่ะ มันเต็ม
ก็มีแอบน้ำตาคลอซึ้งอยู่เหมือนกัน ขอบคุณทีมงานขอบคุณนักแสดงทุกคนที่ทำให้เรามีความสุขมาก ๆนะคะ
คือมันไม่เหมือนกับซีรีส์ที่เราดูในทีวี มันมันมีอะไรที่มันเติมเต็มใจเราเสมอ ก็อยากให้มาดูน้องกันเยอะๆนะคะมาติดตามน้องกัน แล้วก็ให้กำลังใจน้องกันนะคะ
อยากให้มาดูจริงๆ เพราะว่าหนังเรื่องเนี้ยค่ะมันมีมันมีหลากหลายเขาเรียกอะไรหลากหลายแบบว่า character ที่เราแบบว่าเฮ้ยติดตามแล้วเราแบบว่ามีความรู้สึกว่าเราชอบจริงๆอะไรเขาเขาแบบมีความเป็นธรรมชาติจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รักเลย
เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ แล้วก็สู้ๆนะคะ แล้วก็รอติดตามผลงานทุกๆเรื่องด้วยค่ะ
มาดูกันเยอะๆนะคะ